คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ค่ะ สายัณห์ กองโกยค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนนะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะเวลา 6:30 น.ถึง 7 น.นะคะหรือท่านสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะหรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับผอ.สายัณห์ กองโกยอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในเรื่องของแผนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ
เป็นการรับมือโรคโควิด -19 ค่ะ
อ๋อรับมือ
เพราะว่ามันมีทั้งเฝ้าระวัง
ค่ะ
มีทั้งป้องกัน มีการรักษาเนาะ
อืม ค่ะหนูแอบเรียกชื่อเล่นๆของแผนนี้ว่าไงรู้ป่ะคะเราเรียกว่าแผนที่สร้างความตระหนัก
ค่ะ
แต่ไม่ให้มีความตระหนกเกิดขึ้นนะคะ <laughs> ก็เป็นแผนงานที่เราโดย TICA เราอะค่ะทำงานในนามของรัฐบาลไทย
ค่ะ
ที่เราได้มีการจัดทำแผนงานนี้ขึ้นเป็นระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็หลายๆครั้งที่เราได้มีการพูดคุยกับผอ.แล้วเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวมีความแตกต่างอะไรกันยังไงวันนี้ขอทวนกันอีกทีนึงได้ไหมคะ
ก็ระยะสั้นก็จะเป็นเรื่องของการส่วนใหญ่จะเป็นการแลกเปลี่ยน คือในช่วงนั้นนะที่เราทำเนี่ย มันเริ่มต้นเมื่อประมาณสัก มีนาเมษาปี 63 เป็นระลอกแรกของโควิด
ค่ะ
-19 เนาะเพราะงั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็คือทุกคนทุกอย่างชะงักไปหมดเลย
ค่ะ
มีการล็อกดาวน์มีหลายอย่าง
อืม
เราทำงานได้อย่างเดียวตอนนั้น คือการออนไลน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำ medical consultation เป็นระยะสั้นให้องค์ความรู้คือแลกเปลี่ยนกันไปก่อนในเรื่องขององค์ความรู้ ในระยะกลางพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอมีองค์ความรู้แล้วคนเรามันก็ต้องมีเครื่องมือในการทำงานก็คือมีครุภัณฑ์ทางการแพทย์
ก็คือสนับสนุนเข้าไปให้
ใช่ ในแง่ของเรื่องของพัฒนาบุคลากรในเชิงของ medical consultation เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนอื่นๆจะไม่รู้เหมือนเรานะเขารู้เขาทราบแต่ว่ามันเป็นโรคอุบัติใหม่เนาะใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คุยกันในเคสที่แต่ละประเทศเจอการบริหารจัดการในเรื่องของการเฝ้าระวังการดูแลการ รักษาที่ประเทศเราทำการรักษาคนไข้หนักนะคะอย่างประเทศเล็กๆเนี่ยเคสเขาก็จะน้อยเนาะ
ใช่
อันสุดท้าย ยิ่งตรวจเจอเร็วก็ยิ่งได้รับการรักษาเร็วแล้วก็การเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลในเรื่องของการควบคุมกำกับได้เร็วนั่นคือเราก็พัฒนาห้องแลบในการตรวจ โรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี่นะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะหลายๆท่านที่ติดตามชม Facebook ของ TICA Cooperation นะคะก็คงจะจำกันได้นะคะว่าเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมค่ะท่านทูตที่เวียงจันทร์นะคะหรือว่าท่านทูตเจษฎาค่ะก็ได้มีทำพิธีในการมอบอุปกรณ์แล้วก็ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับทางรัฐบาลลาวนะคะโดย ท่านทูตไปทำหน้าที่ยังไงบ้างอะคะพี่แอลคะ
คือท่านทูตเนี่ยทำในนามรัฐบาลไทยเนาะเพราะงั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยวันที่ 7 เนี่ยไม่ได้มอบเฉพาะอุปกรณ์ของ TICA หรือของรัฐบาลแต่จะมีของภาคเอกชนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในนามของคนไทยรัฐบาลไทยแล้วก็มันก็จะเลยมีทั้งในแง่ของครุภัณฑ์ภายใต้โครงการ รับมือกับโรคโควิด -19 ของเราเองที่กรม ความร่วมมือระหว่างประเทศดำเนินการอยู่นี่นะคะแล้วก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งจากกรมอื่นในกระทรวงกรมเอเชียตะวันออกนะคะมอบให้ด้วยแล้วก็มีพวก วัสดุครุภัณฑ์ ที่ทางฝ่ายที่ทางภาคเอกชนมอบด้วยนะคะในวันนั้น
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมีนายแพทย์ดร.บุญแฝงภูมิมาลัยสิทธิ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของลาวเป็นผู้รับมอบค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีคลิปข่าวที่ทางการลาวเขาได้ทำเป็นออกทางโทรทัศน์แห่งชาติลาวนะคะค่ะงั้นเราลองไปติดตามรับชมกันไหมคะว่าทางการลาวออกข่าวอะไรยังไงบ้าง
ค่ะดีมากเลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยได้มอบเครื่องช่วยเหลือพร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่งให้กับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อประกอบส่วนเข้าในเวียกงานต้านและสกัดกั้นแก้ไขการระบาดพยาธิโควิด -19 ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2021 ที่กระทรวงสาธารณสุขได้จัดพิธีมอบรับเครื่องช่วยเหลือป้องกันโควิด -19 จากรัฐบาลไทยเพื่อประกอบส่วนในการสกัดกั้นและแก้ไขการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ໃຫ້ກຽດມອບໂດຍທ່ານ ເຈດສະດາ ກະຕະເວທິນ ເອກອັກຄະລັດຖະທູດແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ປະຈຳສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ, ຕາງໜ້າຮັບໂດຍທ່ານປະລິນຍາເອກ ດຣ. ບຸນແຝງ ພູມມະໄລສິດ ລັດຖະມົນຕີກະຊວງສາທາລະນະສຸກ ພ້ອມດ້ວຍຂະແໜງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ເຄື່ອງຊ່ວຍເຫຼືອໃນຄັ້ງນີ້ລວມມູນຄ່າທັງໝົດ 12,880,000 ບາດ, ໃນນີ້ເປັນເງິນສົດ 2 ລ້ານບາດ ແລະ ອຸປະກອນການແພດ 10,880,000 ບາດ, ເຊິ່ງອຸປະກອນປະກອບມີ ຕຽງນອນຄົນເຈັບ 180 ຕຽງ, ໜ້າກາກອະນາໄມ 1,000 ກ່ອງ, ຊຸດ PPE 2,000 ຊຸດ, ເຄື່ອງກວດ RT-PCR ພ້ອມເຄື່ອງມື RNA Extract ພ້ອມກັບຊຸດກວດໂຄວິດ-19 2,500 ຊຸດ ໃຫ້ໂຮງໝໍແຂວງບໍ່ແກ້ວ ແລະ ໂຮງໝໍແຂວງໄຊຍະບູລີ, ເຄື່ອງ AED Machine Patient Monitoring, Infrared Thermometer, Oxygen Regulator, Pulse Oximeter ໃຫ້ກັບໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດ, ຕູ້ຄວາມດັນບວກສຳລັບກວດເຊື້ອຫົກຕູ້ ໃຫ້ແກ່ໂຮງໝໍແຂວງບໍ່ແກ້ວ, ພ້ອມການຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານວິຊາການ ໂດຍການຈັດກອງປະຊຸມປຶກສາຫາລືທາງໄກກ່ຽວກັບວຽກງານສາທາລະນະສຸກ. ອຸປະກອນເຫຼົ່ານີ້ແມ່ນຈະນຳໃຊ້ເຂົ້າໃນການຕ້ານ ແລະ ຄວບຄຸມການລະບາດຂອງເຊື້ອພະຍາດໂຄວິດ-19 ໃນສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ. ທ່ານລັດຖະມົນຕີກະຊວງສາທາລະນະສຸກຍັງໄດ້ສະແດງຄວາມຂອບໃຈມາຍັງທ່ານເອກອັກຄະລັດຖະທູດໄທປະຈຳລາວ ກໍຄືລັດຖະບານໄທ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອຕ່າງໆ ໃຫ້ແກ່ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວຕະຫຼອດໄລຍະຜ່ານມາ, ເຊິ່ງເປັນການປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນການຮັດແໜ້ນ ແລະ ເສີມສ້າງສາຍພົວພັນມິດຕະພາບ ແລະ ການຮ່ວມມືລະຫວ່າງສອງປະເທດລາວ-ໄທ ໃຫ້ນັບມື້ນັບຈະເລີນງອກງາມຍິ່ງຂຶ້ນ.
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ติดตามข่าวของทางการลาวนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณภาพและข่าวจากสถานีโทรทัศน์แห่งชาติลาวด้วยนะคะ ที่ให้เราเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนชาวไทยเราได้รับทราบกันนะคะ ว่าท่านทูตเจษฎาเนี่ยค่ะ ได้ไปทำพิธีในการมอบรับอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะ
แลดูอบอุ่นมากเนาะ จากภาพข่าวอะค่ะ
ใช่ หนูก็เลยมีความรู้สึกว่า คำว่าเพื่อนบ้านปลอดภัยและไทยปลอดภัย มันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็น คือเรารู้ได้เลยว่าเขาก็กระตือรือร้นมากนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าต่อไปอีกค่ะ
อ๋อ ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่เรามอบให้ค่ะ ทราบว่าบางส่วนเนี่ย อย่างที่พี่แอลได้พูดในตอนต้นนะคะ ว่ามีอุปกรณ์บางส่วนที่เป็นอุปกรณ์ที่ทาง TICA เราสนับสนุนภายใต้โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาด้วย อยากจะเรียนถาม ผอ. ค่ะ ว่าอุปกรณ์ที่เราให้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ประเภทไหนอะคะ
ถึงขั้นต้องเปิดโพยอ่านเลยนะคะเนี่ย เนื่องจากว่าไม่สามารถจะจำได้หมด
เพราะว่า
แต่ที่แน่นอนที่สุด
ด้วยนะค่ะ
คือพอพูดไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องรู้คือชุด PPE อันนี้จำเป็นมากสำหรับด่านหน้าของเราเนาะ ในเมื่อเราห่วงใยประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานด้านนี้ก็ต้องปลอดภัย ชุด PPE ไปก่อนเลยนะคะ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็เครื่องตรวจ RT-PCR ที่บอกว่ายังไงก็ต้อง ตรวจเจอเร็วก็จะรักษาโรคได้เร็ว แล้วก็กำกับควบคุมไม่ให้มันแพร่กระจายออกไปได้เร็วอีกนะคะ ในชุดเครื่องตรวจ RT-PCR เนี่ยเราก็ให้ไปตามโรงพยาบาลตามแขวงชายแดนนะคะ อย่างบ่อแก้ว ไชยบุรี ซึ่งมันจะมีชุดตรวจเนาะนอกจากเครื่องตรวจแล้วมันก็จะมีชุดตรวจ ซึ่งชุดตรวจนี่เราก็พยายามที่จะให้คือสามารถใช้ชุดตรวจที่สยามไบโอไซเอนซ์ผลิตได้ เนื่องจากว่าต่อไปถ้าหากที่เรามอบให้ในชุดแรกคือเราต้องเข้าใจว่าเมื่อมีเรื่องของการระบาดมันโหมเข้ามาโถมเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันไม่มีใครตั้งงบประมาณทันเนาะเพราะงั้นเนี่ยอะไรที่สามารถที่จะช่วยเหลือให้กันไปก่อนได้ก็ให้ไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันหมดชุดตรวจเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะสั่งซื้อจากประเทศไทยได้ ซึ่งมันง่ายกับการที่ขนส่งในงานเจรจาสั่งซื้อนะคะใกล้กันแล้วขนส่งข้ามแดนง่ายมากเลย ซึ่งพี่เข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องขนส่งข้ามแดนด้วยในตอนนี้ว่าเราทำกันยังไงในเมื่อจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีการล็อกดาวน์ปิดด่านปิดประเทศไม่ถึงกับปิดประเทศ ปิดด่าน แต่ทำไมเรายังส่งของกันได้อยู่นะคะ
อันนี้น่าสนใจค่ะ
ค่ะ แล้วก็พวกชุดตรวจซาโควี2เนี่ยพูดไปแล้วเนาะตะเกียแล้วพูดถึงหลาย ๆ อันที่เป็นชุดที่เป็นอุปกรณ์สำหรับโรงพยาบาลจังหวัดและแขวงที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างสะหวันนะเขตนี่ก็จะมีพวก AED พวก Patient Monitoring นะคะก็คือเครื่องติดตามคนป่วย พวกเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็ออกซิเจน regulator พวกออกซิเจน saturation ด้วยนะคะ ก็คือวัดระดับออกซิเจนในตัวคนไข้แต่ละคนเพื่อที่วิเคราะห์ความรุนแรงของโรค คือมีหลายอัน
อุปกรณ์ที่จำเป็นในเบื้องต้นในขณะนี้ แต่ที่ยุสนใจอ่ะพี่เอาพูดก่อน
อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันก็คือ positive pressure ตู้ positive pressure
อันนี้
ตัว swab test ตัวนี้ที่สำหรับใช้สำหรับการทำ swab test เนาะอันนี้ก็เป็นผลผลิตที่ทางมหาลัยศรีปทุมเป็นผู้ผลิตนะคะ คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันคือมันแสดงถึงความตั้งใจมีมิตรจิตมิตรใจมากระหว่างไทยกับลาว เพราะว่าเราเองก็พยายามใช้ของที่คนไทยผลิตได้ แล้วคนไทยใช้เองในประเทศด้วยอันนี้นะคะเราใช้เองของเราด้วย
ถือว่าจะเป็นนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัยในประเทศไทยเราร่วมในการออกแบบทำพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้ให้กับทางในการตู้ตรวจเชื้ออะไรต่างๆนานาด้วยค่ะเพราะเท่าที่ทราบนี่ก็จะมีของมหาวิทยาลัยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครพระจอมเกล้าลาดกระบังด้วยถูกไหม
ก็มี
ค่ะเขาก็มีเครื่องพวกนี้ด้วยก็คือทางมหาวิทยาลัยเป็นคนดำเนินการออกแบบผลิตขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
ของเราที่จะไปมอบให้นี่คือของมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยน่าสนใจจริงๆ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นเทคโนโลยีของไทยด้วย แล้วก็ประเทศไทยเราก็ใช้
ใช่ค่ะ เราใช้อยู่แล้วด้วยนะคะ คือเป็นการพัฒนาศักยภาพทั้งเขาทั้งเรา เราเองก็มีโอกาสได้ทำนวัตกรรมหลาย ๆ อย่าง ในขณะที่ทางนู้นเองก็ได้พัฒนาศักยภาพทางเชิง ทางการแพทย์เนาะ
ค่ะ
เพราะงั้นนี่ก็ได้ทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
ได้ประโยชน์ทั้งคู่
ทีนี้เนี่ย เมื่อเช้านี้ค่ะ คือวันนี้ที่เราอัดรายการก็คือเป็นวันที่ 13 เนาะ 13 พฤษภาคม
ค่ะ
ที่เราก็ได้มีการทำพิธีมอบรับหน้ากากอนามัยจากบริษัท CP ด้วย
ก็มีทั้งหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะคะ
เป็นหน้ากากอนามัย 100,000 ชิ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์อีก 1,000 แกลลอน เป็นการมอบโดยทางบริษัท CP
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ดร.เนติกรนะคะ
เนติธรค่ะ
เนติธรนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยบริหารประธานคณะผู้บริหารและรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส สำนักความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้านความยั่งยืนและสื่อสารองค์กรบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของดร.เนติกรกันค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ผมเนติธรประดิษฐ์สารเป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับสำนักความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการสื่อสารองค์กรและความยั่งยืนนะครับ ในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศที่กรุณาเป็นพันธมิตรอย่างดีเยี่ยมนะครับกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือกับประเทศเพื่อนบ้านการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในรูปแบบต่างๆที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันเนี่ยซึ่งกำลัง ทุกฝ่ายเนี่ยทุกประเทศกำลังเผชิญความท้าทายต่างๆนะครับเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับทางรัฐบาลไทยกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกรมความร่วมมือระหว่างประเทศในการที่จะสนับสนุนการป้องกันและแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับซึ่ง ในวันนี้เนี่ยเราก็ ในเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยบริษัท CPO จำกัดมหาชนก็ได้นำสิ่งของมามอบนะครับผ่านกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับได้แก่หน้ากากอนามัยมาตรฐานสากลนะครับมาตรฐานทางการแพทย์จำนวน 100,000 ชิ้นนะครับรวมทั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนอกจากนั้นเนี่ยในทางฝั่งลาวเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นพันธมิตรสำคัญเนี่ยทาง CP ลาวก็ได้สมทบด้วยการบริจาคตรงที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยมันเป็นความต่อเนื่องในความสัมพันธ์อันนี้นะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ได้มอบหน้ากากผ่านกรมความร่วมมือระหว่างประเทศจำนวน1 ล้านชิ้นไปช่วย ประชาชนชาวเมียนมานะครับเพื่อสนับสนุนความพยายามในการจะแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์โควิดนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ขอขอบคุณนะครับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นพันธมิตรที่สำคัญนะครับในการส่งเสริมความร่วมมือภาครัฐภาคเอกชนนะครับในการขยายผลให้ประเทศไทยเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีมีความร่วมมือที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆก็ขอขอบคุณมาอีกครั้งใน ณ ที่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะโหอย่างนี้ก็เป็นความร่วมมือของ PPP ภาคเอกชนที่มีความร่วมมือกับไทยเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูเลยดีไหมคะทั้งในเรื่องของหน้ากากแล้วก็เรื่องเจลแอลกอฮอล์เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
อ๋อได้ได้ ค่ะแล้ว ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปนะคะ
ค่ะพี่เอาคะเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งไปพิธีมอบรับอุปกรณ์กันไปอะค่ะ
ใช่ค่ะ
พอจะบอกที่มาที่ไปให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเริ่มต้นมาอะไรยังไงทำไมทาง CP ถึงได้มามอบอุปกรณ์ให้กับเราอะคะ
คือจริงๆด้วยความที่เรามีโครงการทางด้านการ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเพื่อรับมือกับ โรคโควิด -19 อยู่แล้วเนาะซึ่งภายใต้โครงการนี้ก็อย่างที่เคยพูดหลายครั้งแล้วว่ามันมี
อืม
ทั้งประเภท พัฒนาบุคลากรแล้วก็มีเรื่องของวัสดุครุภัณฑ์
ค่ะ
ทางการแพทย์ สำหรับระยะกลางนะคะแล้วก็มีเรื่องของพัฒนาศักยภาพของห้องแลบนั่นคือระยะยาวซึ่ง ทาง CP เอง ด้วยความที่เราเองเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยก็มีทั้งภาครัฐและเอกชน
ค่ะ
ไปด้วยกันแต่ทำงานในนามของรัฐบาลไทยนะคะก็ทาง
ค่ะ
CP ก็ได้กรุณามอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของ
อืม
หน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์เจลนะคะมา
ค่ะ แอลกอฮอล์อุ้ยหนักมาก
เยอะค่ะอันนี้ประมาณ
1,000 แกลลอนได้
จาก 1,000 แกลลอนนะคะที่จะส่งไปให้ช่วยเหลือทางพี่น้องชาวลาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการกันอยู่กับ ทางด้านภาคเอกชน
ค่ะ
หลายๆหลายๆอย่างนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิดนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
วัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของเวชภัณฑ์การแพทย์นะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นแผนในระยะสั้นใช่ไหมคะในการให้อุปกรณ์
เป็นอันนี้เป็นระยะกลางค่ะ
ระยะกลาง
ถ้าเป็นวัสดุครุภัณฑ์ภายใต้โครงการเนี่ยเป็นระยะกลางระยะสั้นก็จะเป็นเรื่องของรีบให้คำปรึกษาทางการแพทย์นะคะ
อืม ค่ะก็ medical consultation เนาะค่ะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าทางประเทศต่างๆรู้เรื่องไหมกับเรื่อง medical consultation เรื่องของทางด้านการแพทย์ทฤษฎีเขารู้แต่ว่าด้วยความที่เคสเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นหลายครั้ง
อืม ค่ะ
เคสในแต่ละประเทศมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะงั้นก็ต้องแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของวัสดุครุภัณฑ์นี้มันก็จำเป็นในเมื่อคุณพัฒนาในแง่ของบุคลากรแล้วอ่ะ
อืม
มันก็ต้องมีเรื่องของครุภัณฑ์วัสดุประตามไปด้วยเพื่อให้เขาได้ใช้
ค่ะ
สำหรับที่จะทำงานถูกไหมคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คือด้วยความที่จริงๆ CP เองเนี่ยก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วสำหรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ใช่ ค่ะรู้สึกที่สปป.ลาว
แต่ว่า
CP ก็เข้าไปทำธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เหมือนเป็นการทำ CSR อย่างหนึ่งนะคะ
ใช่คือถ้ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของสังคมเข้ามาด้วยเนาะนอกเหนือจากการที่เราจะทำธุรกิจ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ทางภาคเอกชนไทยเราก็ทำทุกอย่างนะคะไม่แน่จะธุรกิจแต่ในขณะเดียวกันก็ contribute สู่สังคมด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะสังคมประเทศไทยหรือสังคมประเทศเพื่อนบ้านนะคะค่ะ
ใช่ อันนี้นี่ก็เราจะส่งไปล็อตเดียวกับที่เราซื้อ PPP เมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะส่งมอบให้กับทางสปปลาว
ใช่ ค่ะ ไปพร้อมกันค่ะไปพร้อมกันพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วค่ะเนี่ยวันที่ 14ก็ถึงแล้วคือเย็นนี้ก็เดินทางแล้วจริงๆเขาเดินทางกันอยู่แล้วแหละจะว่าไปแล้วนะคะ
โอ้ โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขเราก็มาอำนวยความสะดวกที่ด่านเนาะก็เข้าไป
ค่ะเดี๋ยวถ้าวันไหนที่ทางสถานทูตได้ทำการส่งมอบให้กับทางรัฐบาลลาว เราก็จะมีภาพ
ใช่ค่ะ
มาให้ทางท่านผู้ชมได้ดูกัน
ถึงตอนนั้นก็จะเป็นภาพ มุมกว้างอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เห็นว่าทางฝ่ายลาวเนี่ยเขา รับมอบส่งมอบกันยังไงอะค่ะเขาจะมีอยู่นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่แอลค่ะหูของที่เขาส่งไปให้ก็ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะคะผอ.ค่ะ
หนึ่งคันรถ6 ล้อค่ะ
โอ้โห
เพราะว่ามันคือเท่าไหร่นะ1,000 ลิตรใช่ไหมคะ
พันแกลลอนค่ะ
1,000 แกลลอนนะคะ
พันแกลลอนกับอีก100,000 ชิ้นค่ะโห
ใช่ก็ 100,000 ชิ้นนี่ก็คือหลายลังมากเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งคันรถ6
อืม
ล้อนะคะ
ค่ะแล้วทีนี้เห็นเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่าของทั้งหมดเนี้ยจะไปถึงที่สปป.ลาวในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
เราทำยังไงอะคะ
จริงๆไปวันนี้คือออกจากกรุงเทพนี่คือเย็นวันนี้นะคะพอเรารับมอบกันตะกี้แล้วก็ของก็ไปเลย
ก็คือวันที่ 13 พฤษภา อืม
พอไปถึงที่ทางด่านไทยเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยประมาณ8 โมง8 โมงครึ่งเนี่ยรถก็จะออกไปเลยจากผ่านด่านไทยซึ่งตรงด่านไทยเราก็จะมีคนคอยช่วยก็คือทางสสจ.หนองคาย
ค่ะ โอ้โหนี่ต้องขอบคุณทางสสจ.
ใช่ค่ะ
หนองคายมากๆเลย
จะช่วยดูแลมากเลยก็ไปช่วยอำนวยความสะดวกแต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะไปถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ทำหนังสือไปแจ้งที่ด่านแล้วเรียบร้อยในเรื่องยกเว้นภาษีขาออก แล้วก็ไปขอให้ทางฝ่ายลาวยกเว้นภาษีขาเข้าแล้วก็เรื่องของการอำนวยความสะดวกแต่ละจุด
ขาเข้า อืม
กรณีลาวเนี่ยเขาก็จะอยู่ฝั่งด่านฝั่งลาวเนาะ
ค่ะ
กรณีไทยเนี่ยก็จะมีสสจ.หนองคายไปช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา
อืม ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเสร็จแล้วรถก็จะผ่านไป
อืม
พอไปถึงตรงที่ลาวเนี่ยนะคะตรงด่าน เขาเรียก no man's land เนาะตรงนั้นเนี่ย
No Man's Land ค่ะ
ที่จะต้องไปขนถ่ายรถตรงนั้นอีกทีนึง ทางฝ่ายลาวเองก็ส่ง เจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งดูแลเรื่องนี้อยู่2คนอย่างน้อยนะคะมาช่วยอำนวยความสะดวกตรงนั้นในการขนถ่ายเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ใช้แรงงานนะคะหมายถึงว่ารถเขาก็จะมีเรื่องของการขนถ่าย
มาเปลี่ยนกัน
ของเขาเองเนาะแต่ว่าในแง่ของการยกเว้นภาษีขาเข้าแล้วก็นำทางเพื่อที่ไปเก็บที่คลังสินค้าของกระทรวงสาธารณสุขลาวเพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและ ทางประชาชนอันนี้พูดถึงหน้ากากกับ แอลกอฮอล์เจลนะคะ
แอลกอฮอล์เจลค่ะ
ในส่วนที่เป็นของอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ของกรมความร่วมมือนี่ก็คือสาธารณสุขก็แจกจ่ายกับทางบุคลากรทางการแพทย์ในแขวงต่างๆนะคะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการในการที่เราเอาข้ามแดน
ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นวิธีที่พิเศษกว่าโดยปกติใช่ไหมคะ
ในแง่ของกระบวนการเนี่ยเร็วพิเศษกว่าปกติปกติเนี่ยมันก็คือมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 เดือนก็อย่างก็คือว่าเขาก็จะต้องจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานที่รับเป็นหน่วยงานคู่ภาคีในการดำเนินโครงการที่ลาวเนี่ยเขาก็จะต้องติดต่อกับทางกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์หลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องเขาเพื่อให้รู้ว่าของเนี่ยมันมาใช้ภายใต้โครงการจริงๆไม่ใช่เป็นการแอบอ้างเพื่อทำการค้าใดๆเนาะมันก็ต้อง
อืม อืม เอาไปจำหน่าย ค่ะ
make sure อย่างนั้นแต่กรณีเนี้ยติดต่อไป ไม่เกิน 1 อาทิตย์อะค่ะก็จะได้รับการยกเว้น
โอ้โฮ
แล้วก็มีการเข้ามาอำนวยความสะดวกอย่างง่ายดายนะคะ คือไม่ใช่ง่ายดาย คือเป็นการอำนวยความสะดวก เพื่อให้ทุกอย่างราบรื่น เนื่องจากว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้อย่างเร่งด่วน ทีนี้กรณีอย่างเงี้ย บางทีเนี่ย บางท่านที่ฟังข่าวก็อาจจะตัดจับใจความบางอันเนาะ อย่างเช่น ประเทศเขาห้ามคนเข้าแล้วเนาะ แต่จริงๆ เรื่องของการขนสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันขนเข้าไปได้ปกติ เพียงแค่มีกระบวนการขั้นตอนแจ้งให้ถูกต้อง คนขับรถถ้าจะข้ามไปเนี่ยต้องตรวจโควิด 19 ก่อนที่จะข้ามไป คือทุกอย่างเป็นเหมือนประเทศไทยก่อน 72 ชั่วโมง มีใบรับรองแพทย์เรื่อง fit to travel มีสารพัดอะนะคะ เพราะงั้นนะวิธีการก็คือไปขนถ่ายกันตรงกลาง เราไม่ต้องข้ามไป เขาก็ไม่ต้องข้ามมา เขาก็เอารถของเขามาขน
แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ในโกดังของเขาก่อน แล้วค่อยดำเนินงานอะไรต่างๆ นานาของเขา
คือมันก็จะป้องกันการเคลื่อนย้ายของเชื้อ การแพร่กระจายของเชื้อด้วยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายเป็นผู้นำพาหะเชื้อนะคะ ในแง่ของ import case หรือ export case นั่นน่ะนะคะ เพราะงั้นก็ต้องระวังและดำเนินการให้ถูกต้องไว้ก่อน ตามมาตรการสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ ถึงยังไงก็ตามแต่แม้ว่าจะมีล็อกดาวน์หรือแม้ว่าจะมีการปิดด่านอะไรต่างๆนานา เราสามารถที่จะขนย้ายสินค้าหรือว่าอุปกรณ์ที่เรามอบกับทางฝ่ายลาวไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ หรือว่าตามประกาศของแต่ละประเทศที่ประกาศออกมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งตอนนะคะ ที่เราจะบอกถึงว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง หรือกระบวนการในการตรวจรับในการทำงานของ TICA เราเนี่ย เราทำงานกันยังไง เราทำงานตามระเบียบไหม หรือเรามีการยกเว้นอะไรหรือเปล่า หรือเราได้รับสิทธิอะไรยังไงไหม อันนี้เป็นตอนต่อไปนะคะ ที่เราจะได้มีการคุยกันอย่างยาวๆ ว่าการตรวจรับเราทำยังไง กว่าจะได้สินค้าชนิดหนึ่งมา เพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับประเทศอื่นๆเนี่ยค่ะ เรามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะมีน้องมาช่วยคุยด้วยค่ะ
ใช่ จะเป็นใครนั้นต้องติดตามนะคะ ในตอนต่อไป เพราะว่าเราตั้งใจที่อยากจะบอกกับทางทุกๆท่านนะคะว่า TICA เรามีความตั้งใจจริงๆนะ ที่เราอยากจะทำงานชิ้นนี้มาเพื่อที่ทำให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยค่ะ ได้รับการป้องกัน หรือว่าได้มีการเสริมสร้างศักยภาพของประเทศเพื่อนบ้านด้วย
การเสริมสร้างศักยภาพเนี่ยมันไม่ได้เสริมสร้างเฉพาะประเทศตัวเองแล้วตัวเองจะรอด ถูกไหมคะ ทุกอย่างเนี่ยถ้ามันมีพื้นที่ชายแดนติดกันเนี่ยมันไหลไปหากันได้หมดเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำทั้งอนุภูมิภาค ต้องช่วยๆกันนะคะ
ต้องจับมือไปพร้อมกันและเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ที่เราดำเนินงานทำมาก็อยู่ภายใต้แผนงานความร่วมมือของเราเองนะคะ ที่เราได้มีการทำแผนงานทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้มีความเห็นชอบร่วมกันแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็ทำให้ทุกๆท่านได้เห็นภาพว่ารัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาวเนี่ยเราได้มีการ เขาเรียกว่าจับมือกันเพื่อแก้ไขหรือการป้องกันปัญหานี้อย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้เวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกก็คงต้องหมดลงแล้วล่ะค่ะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกเช้าวันจันทร์นะคะ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ หรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะ หรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio นะคะ ถ้ายังไงตอนต่อไปอย่าลืมนะคะว่าเราจะพูดคุยถึงเรื่องระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้างของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันยุวดี เมฆศิริวิทย์ค่ะ
สายัณห์ กองโกยค่ะ
ค่ะ เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะ ที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด 19 ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการ โหลดเลยวันนี้ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ ร่วมหยุดการแพร่ระบาด ฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ